สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีครับโอ้ชื่อชื่อบอมครับ
บอมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสองครับอายุยี่สิบสองครับ
โอเค บอมมีอะไรอยากคุยกับครูครับ
คือผมเอ่อเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้เนี่ยมันมันมาถูกทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
โอเค โอเค เป้าหมายที่เราหวังไว้คืออะไร เอางี้ก่อน
เอ่อณตอนนี้คือผมมีหลายเป้าหมายมากแต่ผมจะโฟกัสตอนนี้เลยก็คือผมเนี่ยกำลังจะเข้ามหาลัย
อือหือ
ปอโทเอ่อผมจะเข้าคณะเอ่อแต่งเพลงคลาสสิกครับ
อือหือ โอเคโหเสียง แล้วร้องเพลงด้วยปะเนี่ย เสียงหล่อเหลือเกินอ่ะ
เอออันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันกำลังสับสนมากคือผมตอนมหาลัยผมเรียนเอก voice ก็เรียนเริ่มเริ่มจากเรียนร้องเพลงแล้วทีนี้ก็มาเล่นเปียโนครับก็เลยเฮ้ยชอบเปียโนด้วย
อ๋อดีจัง
แล้วพอชอบเปียโนก็มาแต่งเพลงก็เลยชอบก็เลยตอนนี้แหละครับผมรู้สึกสับสนว่าจะไปทางไหนดีเพราะมัน
อ่า เอามันทุกทางสิลูก เราไม่ต้องเลือกอ่ะครูชอบครูชอบสอนครูชอบ acting ครูชอบจิตวิทยาครูเอามา integrate กันเอามารวมกันลูกยิ่งในวันนี้ค่ะ when เอ่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีองค์ความรู้ที่ลึกในแต่ละสาขาที่เรามีอะค่ะมันจะยิ่งเสริมกันคนเราวันนี้มี skill เดียวไม่พอแล้วแต่มี skill นึงเอาให้ดีให้ได้ก่อนแล้วก็มี skill เสริมเอาเข้ามาช่วยด้วยเลยวันนี้ค่ะนักร้องที่มาเรียนกับครูเนี่ยศิลปินดาราทั้งหลายที่มาเรียนครูนักร้องคนไหน แต่งเพลงไม่ได้ครูบอกไปฝึกแต่งเพลงซะคุณดูซิเลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ยเห็นไหมนั่นเขาร้องได้เขาแต่งเพลงได้เขาทำดนตรีเองได้นี่คือข้อกำไรค่ะโหคุณทั้งร้องได้ทำดนตรีได้แต่งเพลงได้โอ้โหจะไปลดอะไรทำไมก็ตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีเลยแล้ว
ครับ
integrate ทุกอย่างเอามารวมกันครูอยากบอกบอมอย่างนี้ก่อนว่าหนูเพิ่งยี่สิบสองลูกโทษนะครูขอพูดคำลองแม่งทุกอย่างลูกมันไม่มีคำว่า
ครับ ครับ ครับ
too late เลยลูกหนูมีโอกาสลองไปจนถึงอายุสามสิบเลยลูกหนูลองผิดลองถูกลองอะไรนี่คือช่วงเวลาของการลองลูกไม่มีคำว่าสายเกินไปนี่คือวัยแห่งการลองหนูลองไปเลยเรียนแล้วไม่มีคำว่าเสียหายด้วยสมมติหนูไปเรียนคณะนี้อ้าวสุดท้ายไม่ชอบไม่ชอบยักไหล่หนึ่งทีเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนคนบางคนไปเรียนผิดไม่มีคำว่าผิดลูกบางคนนะเขาไปเอ่ออยากเรียนเกี่ยวกับ ไอ ที แต่เขาดันไปเรียนเป็นไกด์ปรากฏว่าพอไปเรียนเป็นไกด์เขารู้สึกว่าไม่ใช่เลยแล้วพอจบมาไปเรียน ไอ ที เขารู้สึกเสียดายเวลาแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาบอกว่ามาดูใหม่อีกทีการเป็นไกด์ได้สอนระดับความคิดการทำงานกับผู้คนทำให้เขาว่าเหนือกว่าคนที่ทำ ไอ ที ทั่วไปเพราะคนทำ ไอ ที บางคนเนี่ยจะอยู่แต่กับคอมพิวเตอร์กลายเป็นว่าเขามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีที่ได้มาจากศาสตร์ตอนที่เขาไปเรียนเป็นไกด์ไม่เห็นมีอะไรเสียเลยลูกยิ่งหนูลองเยอะหนูจะเจอของที่ใช่นะงั้นอย่าไปกลัวอยากลองทำอะไร
ครับ
go for it โอเคไหม
โอเคครับโอเคครับ
อ่าโอเคเป็นกำลังใจให้นะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามคลิปเต็มได้ใน YouTube Kru Ngor รสสุคนธ์กองเกตอย่าลืม subscribe นะคะในนี้จะมีข้อมูลดีๆใหม่ๆมาให้พวกเราเรียนรู้และเติบโตด้วยกันค่ะ